กลับจากทำงานมามีเรื่องให้อารมณ์ดีเลย <laughs> ดูอะไรนี่สิ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะเนยถึงมาเกาะพ่อเนี่ยตั้งแต่กลับบ้านเนี่ยฮะ ว่าไงน้องสาว มีเรื่องอะไรให้พี่ช่วย
อยากได้ตังค์
อยากได้ตังค์เท่าไหร่
280
น้องร้อนเงินเหรอ
อ่า <laughs>
ฮะ
ใช่ใช่
ร้อนเงินเหรอ
อ่าฮะ
โอเค แล้วยังไงอะดีอะ เรายังไงดีอะเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นพ่อนะวันเนี้ย ถ้าร้อนเงินแบบเนี้ย
โอเค
ฮะ กู้ไหมล่ะ ให้กู้
ฮะ
พ่อให้กู้
โอเค
กู้นะ
อืม
แล้วยังไงดีอะเอาไง กู้แล้วจ่ายดอกเป็นยังไงดี เอาไง
จ่ายดอก0 บาท
0 บาทได้0 บาทก็ได้ ไม่เอาตังค์ เออ แต่เองต้องเป็นขี้ข้าพ่อ2 วัน ไม่เอาไม่ขี้ข้าพ่อ พ่อเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ เองเป็นลูกน้องพ่อ2 วัน ถ้าพ่อหิวข้าวเองก็ต้องตักข้าว ล้างจาน ซักผ้าให้พ่อด้วย ล้างรถ ห้ามมีอิดออด เอาไม่เอา
อ้าว
<laughs> เอานะ ดีมากไอ้น้อง
อ้าว
<laughs> เออ ดีมาก ลูกนี่ ดีว่ะ โอเค เดี๋ยวให้เท่าไหร่นะ
280
280นะ จับมือทำสัญญา อย่าเบี้ยวนะ เออ สัญญาห้ามเบี้ยว สัญญาบ้านเราคือห้ามเบี้ยว เออ จำไว้นะ ถ้าเบี้ยวนะ พ่อจะถอนฟันเอง <laughs> มีเบ้ไว้ใช้งานวะ <laughs> ปล่อยเงินกู้ให้ลูกโอ้
อ้าว
สบายแล้ววันนี้ <laughs> เรียบร้อย